สวัสดีค่ะ ค่ะเอ่อมื้อนี้ Natta ก็ มีดราม่าเนาะค่ะเนาะนานนานๆที่สิพ้อดราม่าเนาะค่ะเนาะดราม่าเอ่อ เอ่อ ผัวฝรั่งมันไร้สาระวาสนาค่ะ มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปของ Natta เนาะค่ะเขาเจ้าเอ่อเอ่อจะรู้สึกว่าคลิปที่ Natta เฮ็ดไปโดนล่ะค่ะ คลิปเกี่ยวกับอันนี้เนาะค่ะเนาะเอ่อเมียฝรั่งเล่าสู่กันฟังปัญหาโลกแตกเนาะค่ะเอ่อผู้หญิง ไทยอยากมีผัวฝรั่งเพราะขี้เกียจทำงาน Natta ตั้งคอนเทนต์แบบนี้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้อันนี้คือ Natta เฮ็ดคลิปออกมาแชร์คือหมายถึงว่าเอ่อคนอยู่แถวบ้าน Natta อะค่ะ คนใกล้ๆบ้านใกล้ๆกันนะคะเขาเจ้าเว้าให้เนาะค่ะเว้าต่อหน้าแม่ Natta เนาะค่ะว่าแม่หญิงคนไทยเนี่ยเอ่อมีผัวเพราะว่าขี้คร้านเฮ็ดงานนะคะนี่แหละเขาเจ้าเว้าให้แม่ก็เลยมาเว้าให้ฟัง Natta ก็เลยเอามาอ่าแชร์มาอ่า ประสบการณ์มาแชร์มาเว้าให้มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าแม่หญิงไทยเฮานี่นะ อ่าที่ได้ผัวฝรั่งเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้มาได้ขี้เกียจขี้คร้านเด้อค่ะเขาเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาเจ้ามีงานมีการเฮ็ดผู้ใดที่เขาเจ้าแบบว่าบ่ได้เฮ็ดงานนั่นก็เป็นโชคเป็นดวงของเขาเจ้าเขาเจ้าโชคดีที่ได้ผัวรวยเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็บ่ว่ากันเนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่โชคแต่วาสนาเนาะค่ะเนาะแข่งแข่งเรือแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาแชร์มาบอกให้ฟังเนาะค่ะบัดที่นี่เอ่อก็มีคนผู้หนึ่งนะคะมาคอมเมนต์ใต้คลิปของ Natta เนาะค่ะเนาะเอ่อ ชื่อนี่เนาะค่ะเนาะชื่อคุณอำนวยหมึกศรีเนาะค่ะอ่า Natta ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณกล้ามาคอมเมนต์ Natta ก็กล้าเอ่ยชื่อเนาะค่ะ โอเคค่ะ มาที่นี่เพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปของ Natta เนาะค่ะเนาะเอ่อคอมเมนต์ว่าผัวฝรั่งมันไร้สาระ คนทำมาหากินเองมีความสุขมากกว่า เพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่เงิน หรือวัตถุเสมอไป อยู่อย่างพอมีพอกิน ถ้าคุณคิดว่าผัวฝรั่งมันรักคุณจนแก่เฒ่าตายจากกัน คุณก็เอาเพราะไร้สาระพุ่นเด้เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิป Natta นะคะ <laughs> Natta ก็ขำเนาะค่ะ Natta ก็ยิ้มเนาะค่ะ Natta คือว่า Natta บ่อยากเครียดเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าคอมเมนต์ใต้คลิปมาแบบเขาเจ้าบ่รู้ชีวิตจริงของ Natta นะคะเขาเจ้าบ่รู้ว่าความเป็นมาชีวิตเป็นมาของ Natta เป็นแบบใด Natta ใช้ชีวิตจั่งใด Natta มีผัวฝรั่ง Natta ก่อนสิมาได้ผัวฝรั่ง Natta เป็นจั่งใดเขาเจ้าบ่ได้รู้ชีวิตของ Natta อะค่ะจู่ๆก็มาคอมเมนต์ใต้คลิป Natta เนาะค่ะ Natta ก็เลยตอบกลับแบบนี้เนาะค่ะเนาะ Natta ก็ตอบกลับไปประมาณแบบว่าเอ่อขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาว่าว่าซั่นน่ะไม่ทราบว่า Natta ไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนหรือเปล่าคะพุ่นเด้อ่าจริงอยู่คนทำมาหากินเองมีความสุข ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสุข คุณจะมาไร้สาระกับ Natta ทำไมคะ Natta ก็ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสุข คุณจะมาเดือดร้อนอะไรกับ Natta คะ Natta ก็ตอบกลับเนาะค่ะเนาะ แล้ว Natta ก็ว่า Natta ไม่ได้มาเกาะผัวฝรั่งกินนะคะ Natta มีงานทำค่ะ ไม่มีใครเขาไร้สาระหรอกค่ะ นอกจากคนที่ชอบอิจฉาคนอื่น มันดูน่าสงสารและไร้สาระมากกว่าค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูค่ะ คุณจะมาไร้สาระกับ Natta ทำไมคะ มองโลกในแง่ดีค่ะ อย่ามาอคติ ขอบคุณที่เข้ามาเพิ่มยอดวิวนะคะ นะคะ Natta ก็ตอบไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มันก็งงนะคะ คนแบบคนเฮาเออถ้ามาว่าเฮาแบบ เอ่อผัวฝรั่งมันไร้สาระ แล้วสิเข้ามาไร้สาระกับเอ่อผัวฝรั่งเขาเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่จ้าถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสุขพอคุณอยู่คุณแบบอยู่แบบพอมีพอกิน คุณจะมาไร้สาระกับเขาทำไมล่ะคะ <laughs> อืม คนเราก็แปลกเนาะค่ะ อยู่ๆก็หาแต่เรื่องหาแต่อันนี้มาให้อ่า หาแต่เรื่องหาแต่อันนี้เนาะค่ะเนาะ คนเฮาแบบอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ คือว่าอยากนอกจากสิฝากบอกคุณอำนวยหมึกศรีเนาะค่ะว่า เอ่อ Natta น่ะ ได้ผัวฝรั่งเนี่ย มันอาจจะแบบเกิดจาก มันอาจจะเป็นแบบเพราะพรหมลิขิต อาจสิเคยเฮ็ดบุญเฮ็ด กรรมร่วมกันมา ถึงได้มาเป็นเนื้อคู่กัน ถึงได้มาเป็น ถึงได้มาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ คนเฮาสองคนน่ะ หนึ่งแหละ มาจากความรัก สองมาใช้ชีวิตร่วมกัน บัดนี้การที่ Natta มาใช้ชีวิตกับผัวฝรั่งอยู่นี่ Natta บ่เคยสิเอาเปรียบผัวฝรั่งเลยค่ะ คือว่า Natta เนี่ย สิเฮ็ดงาน Natta มีงานเฮ็ดค่ะ ตอนแรก Natta ขึ้นมาเนี่ย Natta บ่มีงานเฮ็ดเลยค่ะ บัดนี้แฟน Natta ก็ เป็นคนส่งเงินให้พ่อแม่ Natta ค่ะ เพราะว่าแฟน Natta มีน้ำใจค่ะ ถึงเขาจะเป็นผัวฝรั่ง แต่เขาก็เข้าใจ การใช้ชีวิตเมืองไทย เพราะว่าแฟนเขาก็เบิ่ง channel เกี่ยวกับชีวิตของคนไทยเป็นแบบใด นะคะ บัดนี้ Natta มาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ Natta ก็เฮ็ดงานค่ะ Natta มีงานเฮ็ด Natta มีงานประจำเฮ็ดค่ะ Natta ได้งานค่ะ บัดนี้ เอ่อแฟน Natta น่ะ เพิ่นก็บ่ได้ร่ำรวยบ่ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีระดับโลกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เป็นเอ่อคนปกติธรรมดาคือเฮานี่ล่ะค่ะ พออยู่พอกินใช้ชีวิตแบบพอเพียงคือกันค่ะ <laughs> อยากสิบอกว่า ฝรั่งเพิ่นก็ประหยัดเป็นคือกันบ่ได้แบบฟู่ฟ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอ่อเพิ่นว่าอยู่แบบพอมีพอกินแม่นบ่ค่ะ บ่คือบ่ไปเบิ่งคลิปเมียฝรั่งที่เพิ่นแบบแชร์คลิปหลายหลายคลิป เพิ่นเข้าป่าหาเห็ด หน้าเห็ดก็ไปหาเห็ด หน้าผักป่าก็ไปหาผักป่า ผักตำแยป่า ผักเอ่อ สะเดาป่า ผักกูด ผักอิหยังนี่เขาเจ้าไปเก็บในป่า เห็นบ่ค่ะ ไปเบิ่งซะ Natta ฝากไปเบิ่งในเอ่อ ไปเบิ่งเด้อ ฝากคุณอำนวยหมึกศรีไปเบิ่งเด้อค่ะ คลิปเมียฝรั่งเขาเจ้าแบบแชร์คลิปหลายๆคลิปเอ่อเล่าเรื่องชีวิต บ่มีผู้ใดขี้คร้านค่ะ ได้ผัวฝรั่งเนี่ยบ่มีผู้ใดขี้คร้านค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดงาน อันนั้นคือว่าเป็นความโชคดีของเขา เพราะว่าเขาเจ้าได้ผัวรวย ผัวเขาเจ้าอาจสิบ่ให้เฮ็ดงานก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ บางคนเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่างานบ้านงานเรือนเขาเจ้าก็มีให้เฮ็ด แต่เขาเจ้าก็บ่ได้ไปขี้คร้านเด้อ Natta เห็นเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานเขาเจ้าบ่ได้ขี้คร้านเด้อค่ะ เขาเจ้าก็ขยันไปหาของกินหาของป่ามา เขาเจ้าประหยัดเด้อค่ะ เขาเจ้าก็อยู่แบบพอมีพอกินค่ะ เขาเจ้าก็บ่ได้ไปซื้ออิหยังแบบฟู่ฟ้า อั่นมาอวดคนเนาะค่ะเนาะ ที่เขาเจ้ากินบางทีเขาเจ้ากินอิหยังแบบว่าหรูหราแหน่ อันนั้นก็เป็นแค่บางครั้งบางตอน บางทีเราก็ต้องกินอาหารคือฝรั่งบ้างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราเห็นเอ่อ นึกถึงอกเขาอกเราเนาะค่ะ ฝรั่งบางครั้งเรากินอาหารบ้านเราหลาย เราก็ต้องเอ่อมากินอาหารฝรั่งนำเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็นึกถึงหัวอกของแฟนเราคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หมายความว่าเราขี้คร้านเฮ็ดงานแล้ว อ่ามีมามีผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ Natta สิมีผัวฝรั่ง Natta ก็เฮ็ดงานเนาะค่ะ ชีวิต Natta น่ะ คุณบ่รู้ความเป็นมาของ Natta คุณบ่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เพราะว่ามันก็ไร้สาระคือกันค่ะ ถ้าคุณมาคอมเมนต์ใต้คลิปของ Natta น่ะค่ะ เพราะว่าก่อนที่ Natta สิได้ผัวฝรั่ง Natta ก็เฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดงานสุจริตพร้อมค่ะ Natta มีงานเฮ็ดค่ะ คุณคิดได้จั่งใด <laughs> ผัวฝรั่งเขาเจ้า เขาเจ้ารัก เขาเจ้ารักจริงเด้อค่ะ ถ้าเราจริงใจกับเขา ผัวฝรั่งน่ะ ฝรั่งเนี่ยเขาเจ้า เขาเจ้ารักอีหลีค่ะ ถ้าเราแบบ จริงใจแล้วก็บ่ตั๋วเขาเจ้า ถ้าเราซื่อสัตย์กับผัวฝรั่ง เขาก็รักเราคือกันค่ะ บางครั้งผัวฝรั่ง ดูแลเราดีกว่าผัวไทย อันนี้ภาคหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมีต่อภาคสองเนาะค่ะ Natta เคยแต่งงานมาก่อนเนาะค่ะเนาะ คือว่า Natta มาอยู่นี่น่ะค่ะ Natta บ่เคยได้คิดว่าสิมาเกาะผัวฝรั่งกินเนาะค่ะเนาะ Natta สิเฮ็ดงานค่ะ งานอิหยังก็ช่างขอให้แต่ได้เฮ็ด ขอให้แต่เป็นงานสุจริตค่ะ Natta เฮ็ดค่ะ และ Natta ก็บ่เคยเอาเปรียบแฟนฝรั่งพร้อม รถที่ Natta มีสองคันกับแฟนน่ะ ก็คนละครึ่งค่ะ เงินทั้งเงิน Natta แล้วก็เงินแฟนซื้อออกช่วยกันสองคนผัวเมีย เนาะค่ะเนาะ สำว่าของใช้ของหยังบ้าน ก็เงิน Natta กับเงินแฟนนำกัน บ่เคยสิเอาเปรียบผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแฟน Natta เพิ่นบ่ได้ร่ำรวยอิหยังเนาะค่ะ แต่บางครั้งเพิ่นก็บ่ให้ออกก็มีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เป็นสุภาพบุรุษอยู่ เพิ่นก็จ่ายเนาะค่ะเนาะ แต่บางครั้งเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะ เราก็อยากช่วยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยว่าถ้าคุณมีความสุขอยู่แล้ว คุณสิมาไร้สาระกับชีวิตเมียฝรั่งเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ คุณสิมาคอมเมนต์ใต้คลิปเฮ็ดหยัง อ่า Natta ก็บ่ห้ามดอกค่ะ คุณมาคอมเมนต์เนี่ย คุณมีสิทธิ์สิมาคอมเมนต์ อ่า มันก็ชีวิตคนเรามันก็คือชีวิตที่เราเอ่อสร้างในบนบน YouTube น่ะ มันก็คือละครบทบทหนึ่งที่เราแบบแสดงให้คนเห็น เราก็มันก็แตกต่างกันออกไปว่าเราสิถ่ายทอดแบบใดให้คนในมุมมองของอ่าถ่ายทอดแบบใดให้คนได้เบิ่งได้เอ่อเป็นข้อคิดเอาไปเอ่อเป็นในการอ่าดำเนินชีวิต อ่าดำเนินชีวิตตามเนาะค่ะเนาะ เอาไปเป็นแบบอย่าง มันสิมีข้อคิดหลายแบบหลายอันนี้แล้วแต่เราสิเลือกเบิ่งเลือกอ่าเอ่อเอาไปเอ่อ ปรับ เปลี่ยนในการใช้ชีวิตเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ คลิปแต่ละคนก็มีประโยชน์ มีสาระบ่แม่นว่าไร้สาระอีหลีเด้อค่ะ คลิปทุกคนมีสาระเด้อค่ะ ขึ้นอยู่กับคนเบิ่งค่ะ ว่าแบบใด เบิ่งเพื่อให้ความรู้เบิ่งแบบเบิ่งไปแล้วอิจฉาเขา หรือว่าคุณเบิ่งแล้วคุณได้ความรู้อิหยัง นะคะ คือว่าคุณบ่รู้ชีวิตจริงของเขานะคะ แล้วคุณมาว่าเขานะคะ คุณบ่สมควรสิมาว่าเขาเลยค่ะ ถ้าคุณอยากรู้หยังคุณถามมาได้คอมเมนต์ถามมาได้ Natta สิตอบให้ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับชีวิต Natta เนาะค่ะเดี๋ยว Natta ตอบให้เอง แต่ว่าอย่ามาว่ากัน นะคะ เพราะการที่คุณว่าคนอื่นเขาเนี่ยไร้สาระเนี่ย Natta คิดว่าคุณน่ะค่ะไร้สาระมากกว่า คุณคุณอาจสิว่างมากเนาะค่ะเนาะถึงมาว่าให้ Natta เนาะค่ะเนาะ เอาเวลาว่างของคุณเนี่ย มาสร้างประโยชน์ดีกว่าช่วงนี้ยิ่งช่วงไวรัส โควิด สิบเก้า เนาะค่ะ คุณอาจสิว่างมาก คลิปของ Natta ที่เฮ็ดไปคลิปคลิปนั้นนะคะที่ Natta เฮ็ดไปเนี่ย Natta Natta แชร์เพื่อถ่ายทอดให้คนเขาที่คนที่เข้าใจผิดว่าเมียฝรั่งว่าคนไทยแม่หญิงไทยเราได้ผัวฝรั่งเพราะขี้คร้าน มันบ่แม่นความจริงเด้อค่ะ มีผู้ใดขี้คร้านดอกค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดงาน สู้ชีวิตคือหยังเนี่ย ลองไปเบิ่งเด้อบ่เชื่อ Natta เนี่ยเข้าไปเบิ่งโลด ชีวิตเมียฝรั่งหลายต่อหลายคนนี่ ไปเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็มีสาระ แล้วก็มีข้อคิด แล้วก็มีประโยชน์พร้อม Natta ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้ยอดวิว Natta เอาละค่ะยาวละค่ะ Natta ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะอ่าอยากสิบอกว่าเมียฝรั่งบ่ได้ไร้สาระอย่างที่คุณคิดเด้อค่ะ เอาไปคิดเอาไปทบทวนเบิ่งเด้อค่ะ เอาไปเป็นการบ้านเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งคลิปหลายๆคลิปเด้อค่ะ เมียฝรั่งเขาแชร์ชีวิตน่ะค่ะ ฝากไปเบิ่งแหน่เด้อค่ะ อย่าสิอยู่ในเอ่อให้เปิดใจให้กว้างเนาะค่ะเนาะ เปิดใจให้กว้าง อย่ามองโลกให้แคบเนาะค่ะเนาะ อย่ามาอคติกับเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ Natta ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ